Morbid Metal เป็นแนวเกม Hack and Slash Action Roguelite ที่พัฒนาโดย Screen Juice และจัดจำหน่ายโดย Ubisoft นั่นเองครับ โดยตัวเกมนะครับจะเปิด demo ให้เราทดลองเล่นฟรีในทาง Steam ตั้งแต่วันที่ 9-16 มิถุนายน ในช่วง Steam Next Fest นั่นเอง และตัวเกมนะครับยังเคาะวันวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในรูปแบบ Early Access ในวันที่ 20 สิงหาคมปี 2025 ที่กำลังจะถึงนี้ครับ ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ ตัวเกม Morbid Metal นะครับจะเป็นแนวเกมแบบ Hack and Slash ครับ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเลยเนี่ยก็คือเป็นเกมที่เดินหน้าฟันนั่นเอง จะมีคอมโบอาวุธที่หลากหลาย มีคอมโบท่าต่างๆที่มากมายครับ และอีกทั้งตัวเกมนะครับจะเป็นรูปแบบของ roguelite อีกด้วยนะ ซึ่ง roguelite เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบการเล่นที่ผู้เล่นเนี่ยจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันด่านที่สร้างขึ้นมาแบบสุ่มครับ เมื่อเราตายก็จะต้องเริ่มต้นใหม่ แต่จะมีการปลดล็อกความสามารถอัปเกรดตัวละครหรืออัปเกรดอาวุธแบบถาวรที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถตะลุยด่านไปได้ไกลขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ แล้วก็ค่อนข้างท้าทายเลยทีเดียว ในธีมเกมนี้นะครับ เราจะอยู่ในโลกอันล่มสลายครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ งานภาพงานฉากที่เรากำลังเล่นอยู่เนี่ย จะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นโลกล่มสลาย และก็มีซากปรักหักพังมากมายครับ เราจะต้องไปต่อกรกับหุ่นยนต์มากมายหลากหลายชนิดครับ แล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป จุดเด่นภายในเกมนี้นะครับ ก็จะมีการแปลงร่างตัวละคร คุณสามารถสับเปลี่ยนระหว่างตัวละครที่มีความสามารถ และสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันได้แบบเรียลไทม์เลยครับ นั่นหมายถึงว่าเมื่อคุณเล่นอยู่นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ และก็สลับเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องกังวลเลยทีเดียว ในช่วง demo นะครับ จะมีตัวละครให้เราเล่นทั้งหมด 2 ตัวครับ และในช่วง Early Access ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยในวันที่ 20 สิงหาคมปี 2025 จะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยถึง 3 ตัวเลยทีเดียว และเกมเต็มก็จะมีถึง 4 ตัวเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนตัวละคร และก็ปรับเปลี่ยนอาวุธสไตล์การเล่นของเราเนี่ยตามใจอยากได้เลย เมื่อเริ่มต้นเกมนะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาจะสอนระบบแบบว่าต่างๆให้เรา ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวหรือการโจมตีต่างๆก็ตาม การเคลื่อนไหวในเกมนี้นะครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับ เพราะว่านอกจากจะเคลื่อนไหวค่อนข้างเร็วแล้วเนี่ยยังสามารถฮุกสลิงไปที่อื่นได้ด้วยครับ อีกทั้งยังสามารถกระโดดจ้ำได้2ขั้นอีกด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่ค่อนข้างดีครับสำหรับท่านใดเนี่ยที่ชอบการเคลื่อนไหวแบบรวดเร็ว ผมว่าเกมนี้เนี่ยคุณต้องไม่พลาดแน่นอน ในรูปแบบการโจมตีนะครับจะมีปุ่มให้เรากดโจมตีเนี่ยเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นครับ แต่ว่าในที่นี้เนี่ยแต่ละตัวจะมี skill อยู่ที่2 skill ครับ และหลังจากนั้นเนี่ยจะมี ultimate อีกด้วยนะ เท่ากับว่าให้เรียกง่ายๆเลยก็คือมี3 skill นั่นเอง เป็น skill ธรรมดา 2 เป็น skill ultimate 1 และก็จะมีการโจมตีแบบธรรมดาอีก1นั่นเองครับ และด้วยตัวเกมนะครับที่เคลื่อนไหวรวดเร็วเนี่ยมันจะมีในการ dodge หลบอีกด้วยนะ คุณสามารถ perfect dodge ครับ และคุณก็สามารถโจมตีสวนกลับได้ ถือว่าเป็นเกมที่มี skill play และการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ หลังจากที่เราฝึกต่อสู้เสร็จนะครับระบบเนี่ยก็จะสอนให้เราเนี่ยไปเก็บของนั่นเอง ในที่นี้นะครับเหมือนจะมียาเลือดอยู่ตาม map ด้วยครับแล้วก็เราสามารถไปเก็บยาเลือดได้ ผมก็นึกว่าตัวเกมเนี่ยจะใจร้ายไม่ให้ยาเลือดกับเราซะแล้ว ที่ไหนได้ก็ยังมีแทรกมาให้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าต้องขอบคุณจริงๆครับไม่งั้นเนี่ยตัวเกมก็คงจะยากใช่ย่อยเลยทีเดียว เอาละครับ หลังจากที่เราจบบทฝึกสอนเนี่ยเราก็จะถูกส่งมาโลกอันรกร้างครับ แล้วก็ธีมงานภาพเนี่ยค่อนข้างสวยประทับใจมากเลยทีเดียว ในที่นี้เนี่ยผมตั้งค่าไปในรูปแบบการปรับกลางนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย เวลาเล่นเนี่ยก็ไม่มีการกระตุกแต่อย่างใดนะ ก็ถือว่ายังรอดอยู่ครับ แล้วก็กราฟิกก็สวยงามอีกด้วย เริ่มต้นตอนแรกนะครับเราก็ถูกส่งมาสู้กับหุ่นยนต์มากมายเลยอย่างที่เห็นเลยครับ แล้วก็ในที่นี้เนี่ยนี่คือ gameplay แรกที่ผมได้ลองเล่นนะครับ เราก็จะมาเดินเกมไปพร้อมๆกัน ว่าการเล่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เห็นเลยมันจะมีทั้งหุ่นยนต์ที่แบบว่าเดินบนดินครับแล้วก็มีหุ่นยนต์ที่บินได้ด้วยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่ารำคาญกับหุ่นยนต์ที่บินแบบพอใช้ได้ครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าจะจัดการมันยังไง และเล่นไปเล่นมานะครับผมก็เพิ่งรู้ trick ครับก็คือเราสามารถกระโดดขึ้นไปแล้วก็ฟันต่อเนื่องได้ครับ ถือว่าเป็นการเล่นที่ค่อนข้างแบบดีมากเลยนะ ผมรู้สึกประทับใจกับการเล่นแบบนี้แบบพอสมควรเลยครับ ไม่ใช่ว่าเราแค่เดินตีแบบที่พื้นได้เนาะเราสามารถกระโดดแล้วก็ไปตีไปฟันได้อีกด้วย ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียวฮะ และเมื่อจบราวหนึ่งนะครับ ระบบก็จะส่งการ์ดมาให้เราเลือกครับ การ์ดก็จะมีความสามารถต่างๆเลย ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปอัพตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะ ว่าเราต้องการความสามารถอะไรประเภทไหนแบบไหนนั่นเอง หลังจากที่เราเลือกการ์ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบก็จะให้เราเนี่ยเดินทางต่อไปได้เลย แล้วก็ไปสู้กับ monster ตัวต่อไปครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยการเคลื่อนไหวเนี่ยมันพลิ้วมาก ผมค่อนข้างชอบมากเลยทีเดียวครับ ในที่นี้นะครับเราจะไปเจอกับเจ้าตัวหุ่นยนต์ตัวใหม่เนาะ หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเหมือนจะมีโล่บล็อกด้วยครับ แล้วก็จะมีเหมือนมีเกราะป้องกัน แล้วก็อึดกว่าตัวที่ผ่านๆมาด้วยนะ แต่ว่าสิ่งที่น่ารำคาญเลยก็คือ เวลาเราสู้กับหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีลูกกระจอกเนี่ยโผล่มาด้วยนะ แล้วก็คอยมาแซมๆตีเราไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างแบบว่าโหดใช้ได้ครับ หลังจากที่เราจบ wave เมื่อกี้นะครับ เราก็จะเลือกการ์ดความสามารถอีกเช่นเคย และเราเนี่ยก็จะต้องมุ่งหน้าไปที่จุดต่อไปนั่นเองครับ อย่างที่เห็นเลยเอาจริงๆแล้วผมชอบการเคลื่อนไหวในเกมนี้มากเลยครับ ชอบมากจริงๆ คือเคลื่อนไหวก็เร็วโจมตีก็เร็วถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสร้างออกมาได้smooth พอสมควรเลยครับ แล้วก็ในที่นี้นะครับ เมื่อเราเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยจะมี cutscene ครับ เราจะปลดล็อกตัวละครตัวที่ 2 นั่นเองก็ไปดู cutscene กันเลย ตัวใหม่ที่เราได้ปลดล็อกมานะครับจะเป็นตัวสุดท้ายใน demo นี้นะก็คือเพื่อนๆสามารถเล่น demo นี้เนี่ยได้แค่2ตัวเท่านั้นครับและตัวนี้เนี่ยจะใช้อาวุธขนาดใหญ่โจมตีค่อนข้างหนักครับและเราเนี่ยสามารถกระโดดเนี่ยไปหวดเจ้าตัวที่บินๆอยู่เนี่ยให้ร่วงหล่นลงมาได้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผมเลยทีเดียวที่รำคาญตัวที่บินอยู่นะครับแล้วก็ในที่นี้มี ulti ที่ค่อนข้างเท่อีกด้วยนะ สำหรับการเล่นในตาแรกของผมนะครับก็จบลงเพียงเท่านี้เลยก็คือผมไม่สามารถบริหารเลือดของผมได้เพียงพอเท่านั้นเองครับหลังจากนี้ระบบก็จะไป reset ให้เราเริ่มใหม่ครับ และผมก็ต้องพูดตามตรงเลยว่าตั้งแต่ที่ผมเล่นมานะครับในราวแรกเนี่ยไม่มียาเลือดให้ผมเก็บเลยทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวครับ แล้วเมื่อคุณจะเริ่มเล่นใหม่นะครับก็จะเข้าไปคุยที่จุดๆนี้ที่เดียวเลยเพราะว่านอกเหนือจากนั้นในล็อบบี้นะครับเราจะไม่สามารถคุยอะไรได้เลยครับและระบบเนี่ยจะแจ้งเตือนบอกเราครับว่าเราเล่นเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วนั่นเองในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นรอบที่ชนะให้ทุกคนดูดีกว่าครับว่าจบที่รอบที่เท่าไหร่กันนะ และนี่ก็คือรอบที่ผมชนะจบ quest ได้นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะไปเฉลยอีกทีนึงตอนท้ายคลิปนะครับว่าเราเล่นจบที่รอบที่เท่าไหร่แต่ที่ว้าวกว่านั้นเลยก็คือในที่สุดเนี่ยผมก็เจอยาเลือดให้เก็บสักทีครับทุกคนถือว่าเป็นเรื่องน่าประทับใจสำหรับเกมนี้มากเลยนะครับเพราะว่าเลือดเราเนี่ยลดไปเยอะเลยทีเดียว การต่อสู้ที่นอกจากราวแรกที่เราผ่านมานะครับก็จะผ่านไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่หรอกครับเราจะได้เจอกับ monster ที่เป็นหุ่นยนต์เนี่ยเต็มไปหมดเลยครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะจะเป็นตัวซ้ำๆกันซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าจะออกมาค่อนข้างเยอะขึ้นอีกด้วยครับการต่อสู้ก็ค่อนข้างสนุกครับ combo ก็มันมีการเดินทางไปที่อื่นด้วยนะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมไม่สามารถผ่านณตรงนั้นได้ครับเหมือนจะมีระบบที่แบบว่าเราตีและจับเวลาครับถ้าเราจับเวลาผ่านเนี่ยเหมือนจะได้ของรางวัลที่ค่อนข้างดีแต่ว่าผมเล่นยังไงก็ไม่ผ่านจริงๆแฮะอาจจะเพราะว่าผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ด้วยแหละครับ เมื่อคุณเล่นผ่านแล้วนะครับก็จะเป็นรูปแบบหน้าตาแบบนี้เลยนั่นเองผมสามารถจบได้ภายใน4รอบครับแล้วก็มันจะขึ้นบอกรายละเอียดหมดเลยว่าระยะเวลาอะไรยังไงเท่าไหร่ค่าตัวอะไรไปบ้างและก็ได้ rank อะไรผมจบที่4รอบแล้วก็ rank B ครับและคุณล่ะจบที่ rank อะไรแล้วก็กี่รอบมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ